สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆนะครับเซต Line OA ที่บริษัทสร้างให้เรานะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆจะสับสนกันนะครับว่า Line OA ที่บริษัทสร้างให้กับบัญชี Line OA ของเรานะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยมันเป็นบัญชีเดียวกันนะครับ บางคนนะครับไม่เข้าใจเนาะให้ทุกคนนะครับสังเกตตรงนี้ขีดสามขีดตรงนี้นะครับอ่าถ้าปกตินะครับถ้าใครที่แบบว่าดาวน์โหลด Line OA แล้วก็สร้าง Account ของตัวเองนะครับ ก็จะเป็นแบบเราตั้งของเราเองไว้อะไรประมาณนี้ จากนั้นนะครับพอเราเปิดร้านใช่ไหมเราก็ขอรับ Line OA จากบริษัทมา ทีนี้นะครับเรากดรับสิทธิ์มาแล้วนะครับ Line OA ของบริษัทมันจะไม่ขึ้นมาในแอปของเราอัตโนมัติบางเครื่องนะมันจะไม่ขึ้น ทีนี้นะครับให้ทุกคนนะครับจิ้มไปที่ขีดสามขีดตรงนี้อ่าเราก็ไปเลือกนะครับ มันจะมี Line OA ที่บริษัทสร้างให้เรานะครับ เลือกมานะครับ เพื่อเราจะมาเซตระบบนะครับ ทีนี้พอเราได้ Line OA จากที่บริษัทสร้างมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเซตสคริปต์นะครับทุกคนจะไปแก้ไขข้อมูล Line OA ของเรานะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับมาที่ตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะไปลบแอดมินของบริษัททิ้งนะครับ ก็คือให้เราไปที่ตั้งค่าใช่ไหมแล้วก็ไปคำว่าสิทธิ์ครับอ่าสิทธิ์ปุ๊บทุกคนเห็นชื่อที่มันนอกเหนือจากชื่อเราอ่ะที่เป็นชื่อคนอื่นอ่ะจะเป็น เอ ไอ หรือเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่เป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยก็ได้อันนี้มันจะเป็นแอดมินที่เขาทำ Line OA ให้ให้เรานะครับเป็นแอดมินของบริษัทให้เรานะครับจิ้มไปที่ตัวชื่อเขานะครับคำว่าลบนะครับลบสมาชิกออกจากบัญชีนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเป็นนะเจ้าของ Line OA แต่เพียงผู้เดียวนะครับให้ทุกคนทำตามนี้ก่อนนะครับ เราก็อยากเปลี่ยนชื่อหรืออยากเปลี่ยนรูปเราก็เปลี่ยนได้เลยก็โดยที่ว่าเราก็จิ้มไปที่ชื่อเลยนะครับอยากเปลี่ยนรูปก็ใส่รูปตรงนี้เนี่ยจิ้มไปเลยนะครับมันก็จะให้แอดรูปได้เลยนะครับทุกคนอยากเปลี่ยนชื่อก็ไปที่ดินสอเนาะแล้วก็จิ้มแล้วก็ตั้งชื่อเราแล้วก็ตามด้วยดอกบริดได้เลยนะครับทีนี้นะครับพอเราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่บริษัทสร้างให้เราเนี่ยเขาจะสร้างหน้าโปรไฟล์นะครับหน้าโปรไฟล์ Line OA มาให้ก็คือตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเรากดไปดูเนี่ยบริษัทเขาจะเซตมาให้หน้าตาแบบนี้ก็จะมีรายการสินค้าอ่าแล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทดอกบริดมีคลิปวิดีโอนะครับมีใบจดทะเบียนต่างๆเขาก็จะทำมาให้เราสำเร็จครบแบบนี้เลยเวลาลูกค้าทักมาหาเราเขาก็จะเห็นข้อมูลบริษัททั้งหมดนะครับความน่าเชื่อถือมันก็จะมีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ Line OA ของแท้จากบริษัทนะครับจะไม่ใช่แบบอ่าเป็นเว็บหลอกหรือเป็นมิจฉาชีพนะครับจะคนละอย่างกันเลยอันนี้คือระบบที่บริษัทสร้างให้เรานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ย้อนกลับมาทุกคนสิ่งที่เรานะครับจะต้องเซตเพิ่มเติมก็คือ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ตรงนี้นะครับ เราจิ้มเข้าไปเลยนะครับ พอจิ้มเข้าไปนะครับ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่เนี่ยบริษัทเขาก็จะนะครับทำนะครับเป็นการ์ด message หรือการ์ดสินค้าทดลองไว้ให้เราห้ามกดกากบาทลบทิ้งนะ ลบทิ้งหายเลยนะทุกคนขอใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับตรงข้อความนะครับที่อธิบายเกี่ยวกับ Droprich คืออะไรเนี่ย ตรงบอลลูนอันที่สองเนี่ยเราไม่ต้องไปแก้ไขปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะครับ เราก็เลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็จะมีการ์ดดาวน์โหลดแอป อันนี้ก็จะเป็นเหมือน การ์ดที่แบบว่าให้ลูกค้ากดโหลดแอปผ่านลิงก์ได้เลย App Store Play Store หรือหัวเว่ยอะไรเงี้ยเขาก็จะทำให้เราเรียบร้อย แต่อันเนี้ยมันเป็นระบบหลังบ้าน ซึ่งระบบหน้าบ้านลูกค้าจะเห็นอีกรูปแบบหนึ่งจะไม่เห็นเหมือนกับเรา แต่อันนี้ผมสอนวิธีการเซตระบบหลังบ้านนะครับ เข้าใจแบบนั้นนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บก็จะมีคลิปวิดีโอสอนวิธีการลงทะเบียน ลูกค้าก็จะเห็นคลิปวิดีโอวิธีการลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำตามนะครับ พอทำตามเสร็จปุ๊บนี่ขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้ก็คือบอลลูนสุดท้ายนะ ก็คือข้อความตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ บริษัทเขาจะบอกว่า ในส่วนของตรงนี้ให้ใส่ลิงก์ ลิงก์รหัสนะครับ ลิงก์แล้วก็รหัสแนะนำของเรา ลิงก์เอามาจากไหน ลิงก์ก็เอามาจากแอป Droprich นะครับ คนที่เปิดร้านค้าแล้วก็จะมีลิงก์นะครับ เราก็จิ้มไปที่แอป Droprich ของเรา แล้วก็กดไปที่หน้าบัญชีนะครับ เราก็ไปที่หน้าบัญชีนะครับ อ่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราจะเห็นคำว่า my code ตรงนี้นะครับ เราก็จิ้ม my code นะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นนะครับ รหัสร้านค้าของเรานะครับ เราจะเห็นรหัสร้านค้าของเรานะครับ อ่ารหัสร้านค้าของเราคืออันนี้เราสามารถแก้ไขนะครับ เปลี่ยนรหัสร้านค้าของเราได้นะครับ อย่างบริษัทเขาจะตั้งมาเป็นสำเร็จรูปใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็นแบบว่า ให้มันสั้นๆนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับ อาจจะเป็น A ตัวใหญ่ อ่า หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อย่างนี้ก็ได้อ่าเสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็ เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเราก็กดบันทึกนะครับ ทุกคน เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึก พอเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคน มันจะมีปุ่มสีชมพูเล็กๆครับคำว่าคัดลอกอ่ะเราจิ้มไปหนึ่งครั้งครับ เราจะได้โค้ดร้านค้าของเราแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ ในช่องตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าใส่รหัสแนะนำครับ เราพิมพ์นะครับ พิมพ์ตามผมก็ได้ แล้วก็ใส่โค้ดร้านค้าไปเลย กดวางไปได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ก็เหมือนกันทุกคน ส่วนลิงก์ก็เหมือนกัน เราก็กดคำว่าแชร์ลิงก์ครับ อ่า แล้วก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์ครับ เป็นระบบ Android นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นคำว่าคัดลอกลิงก์ก็แชร์ลิงก์ไปทาง Messenger หรือ ไลน์ ของเพื่อนนะครับ แล้วเราก็เข้าไปในแชทของเพื่อนแล้วก็เอาลิงก์มาได้เลยนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็ จะได้ลิงก์มาเหมือนกัน จากนั้นนะครับ เมื่อกี้นี้บอกนะครับว่าให้กดแชร์ลิงก์ใช่ไหมอ่าเราก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ พอกดคัดลอกลิงก์เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ระบบ Line OA ครับ อ่าไประบบ Line OA เสร็จปุ๊บอ่าตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็คลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับเขาเป็นภาษาไทยมาให้เขาพิมพ์เขาพิมพ์ว่าให้ใส่ลิงก์ของเรานะครับเราก็ลบทิ้งแต่นี้เราก็ใส่ลิงก์ของเราไปใหม่ Copy แล้วก็วางนะครับเนี่ยเราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับทุกคนอ่าตรงนี้สมมุติว่ามันเป็นภาษาไทยที่บริษัททำมาให้ถูกปะเราก็ลบทิ้งไปสมมุตินะอ่าทีนี้เราก็ไปคัดลอกลิงก์มาแล้วเราก็กดวางลิงก์ของเราได้เลยอ่าก็แต่งตกแต่งให้มันสวยๆนะครับใส่อีโมจิให้มันดูน่ากดนะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็กดบันทึกได้เลย กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับแค่นี้ทุกคนเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือวิธีการนะครับแก้ไขนะครับหน้าข้อความทักทายเพื่อนใหม่เพื่อใส่ลิงก์ของเราให้ลูกค้ากดลงทะเบียนได้อ่าแล้วก็ใส่รหัสแนะนำของเรากรณีที่ลูกค้าเขาโหลดแอปแล้วแล้วเขาลงทะเบียนแล้วแต่เขาไม่ได้ผูกรหัสแนะนำเขาก็สามารถดูตรงนี้แล้วก็ใส่รหัสแนะนำเขาก็จะเป็นลูกค้าเราทันทีโอเคนะครับทีนี้ส่วนที่สองนะครับเราจะต้องมาเซตตรงข้อความตอบกลับก็คือใส่สคริปต์ในการคุยกับลูกค้านะครับหลายคนก็จะไปงงสับสนกับข้อความทักทายตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้นะครับซึ่งไอ้ระบบตรงเนี้ยทุกคนมันผิดนะครับมันเป็นข้อความเกี่ยวกับการตั้งค่าระบบอัตโนมัติแบบลูกค้าทักมาบอทมันจะตอบไปตามที่เราตั้งอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ใช่นะครับต้องถอยกลับมานะครับทุกคนจะต้องเซตข้อความที่ช่องแชทตรงนี้ให้เรานะครับนี่เห็นปะนับหนึ่ง สอง สามช่องที่สามนะครับตรงกลางที่สัญลักษณ์แชทเนี่ยจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งครับหลังจากนั้นให้กด
รูปฟันเฟืองตรงนี้
อ่าแล้วก็จิ้มไปแล้วก็จะเห็นคำว่าข้อความตอบกลับนะครับข้อความตอบกลับอันนี้จะเป็นข้อความตอบกลับกำหนดเองนะครับสำหรับคนที่อ่าได้นะครับระบบ Line OA ที่มีสคริปต์ติดมาด้วยแบบนี้นะครับก็สามารถจิ้มที่ชื่อนะครับและก็แก้ไขสคริปต์เองได้เลยนะครับแก้ไขใส่ชื่อของเรานะครับอ่าใส่ชื่อของเราใส่ลิงก์ของเราใส่คำพูดของเราไปได้เลยนะครับกรณีของคนที่อ่าสมัครโปรนะครับที่แบบว่าได้ได้สคริปต์เงินล้านหลายๆคนนะครับบริษัทอาจจะปล่อยว่างตรงนี้อาจจะปล่อยว่างมาทั้งหมดเลยให้เราเลือกสคริปต์เองนะครับให้เราเลือกสคริปต์เองหมายถึงว่าเขาจะมีระบบสคริปต์มาให้อยู่ในแอปของเรานี่ทุกคนก็จิ้มไปที่แอปของเรานะครับเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนก็กดคำว่าบัญชีตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วสังเกตคำว่ากระดิ่งตรงนี้ครับก็จิ้มไปนะครับหลังจากนั้นทุกคนเลื่อนมาที่คำว่าสำคัญนะครับอ่า เลือกวันที่สำคัญเสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับ มันจะมีสคริปต์เห็นไหมครับสคริปต์แถมมาให้ อ่ะเราก็เลือกเปิดดูได้เลยนะครับ ทุกคน อ่ะมันก็จะเปิดมาเป็นสคริปต์แบบนี้ทุกคนเนี่ยเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาของบริษัทไหนนะครับ มันมีบริษัท คนที่มีรายได้หลักล้านนะครับ เขาจะจดทะเบียนบริษัทกันหมดแล้วนะครับ เราก็เลือกดูว่าเราต้องการข้อความแบบไหน เราก็จะอ่านอ่านหรือจดไว้ก็ได้ แล้วก็เอาไปใส่ในสคริปต์ Line OA แบบนี้เองก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็เลือกเอาว่าเราอยากได้ข้อความแบบไหน อ่าเราเราก็เอาไปใส่ในระบบ Line OA เอง เราก็จดไว้ทุกคนแต่ละข้อมันมีไม่เยอะมันมีประมาณ ยี่สิบ กว่าข้อนะครับ เราก็สามารถจดทีละข้อละข้อก็ได้